สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขันตินะครับและคลิปนี้ครับทุกคนที่อยู่หน้าทุกคนตอนนี้ว้าวใครชอบกินแก้วมังกรบ้างเอ่ยนี่นะครับเป็นแก้วมังกรนะครับที่เห็นแดงๆตรงนี้นะครับไม่ใช่เลือดนะครับนี่นะครับติมากินแก้วมังกรกับน้ำหวานครับใช่แล้วครับก็คือใครที่ชอบหวานเนาะแล้วก็และแก้วมังกรเนี่ยไม่ใช่แก้วมังกรธรรมดานะครับทุกคนเพราะเป็นแก้วมังกรแช่แข็งใช่แล้วครับนี่เห็นขาวๆตรงนี้นะครับตีนำไปแช่ฟรีซมาครับเย็นคูลสุดๆเลย มาครับไม่รอช้าเรามาฟังเสียงกิน ASMR แก้วมังกรแช่แข็งและแก้วมังกรธรรมดาพร้อมกับน้ำหวานราดเยิ้มๆฉ่ำๆแบบนี้เลยครับอากาศร้อนๆแบบนี้ต้องจัดผลไม้แช่เย็นแบบนี้เลยใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามช่องขันติพร้อมกดปุ่มกระดิ่งฟุ้งฟิ้งกุ้งกิ่งด้านล่างด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของตินะครับว้าว อันนี้แช่แข็งนะ น่ากินมาก ชื่นใจมาก ช่ำลูกนี้สวยมาก เหมือนไอติมเลยครับ หวานฉ่ำชื่นใจมาก อร่อยอ่ะมันชื่นใจอ่ะ เป็นไงกันบ้างครับทุกคน เย่กับการกินแก้วมังกรแช่แข็งกับน้ำหวานแบบนี้ อันนี้แก้วมังกรธรรมดานะครับ แช่แข็งเนี่ยตีลองกินแล้วแต่เหมือนแบบได้ทานไอศครีมเลยครับทุกคนอืมคลิปนี้ตีก็ลาไปก่อนแล้ว เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะ ใครชอบแก้วมังกร อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะ บ๊ายบาย เย่ ช่ำๆกันเลย